ขนส่งเปลี่ยนกติกาโดยที่เราไม่รู้ว่า เอ้ยเขาเปลี่ยนแล้วนะแล้วอยู่ดีๆขนของเราไปแล้วก็ขนของเรากลับโดนเทเจ็บปวดมากเพราะว่า เราต้องหาขนส่งใหม่กระทันหันเราก็ต้องหอบของเราเนี่ยไปขนส่งนู่นขนส่งนี่เพื่อที่จะส่งของให้ลูกค้าประมาณนั้น ชื่อพบรักรักรุ่งปรีดาค่ะทำธุรกิจออนไลน์เกี่ยวกับการขายสินค้าเด็กนำเข้าจากญี่ปุ่นค่ะตั้งแต่ใช้บริการของนินจาแวนมาเนี่ย ไม่กลัวอะไรเลยจริงๆแล้วการเข้ามาของเขาเนี่ยคือการบริการ ความรวดเร็วไม่แล้วก็ราคาประหยัดคือทุกบริษัทมันมีปัญหาหมดไม่ว่าจะเป็นของแตกหักชำรุดเสียหายของหายเช็คบาร์โค้ดแล้วไม่ขึ้นแต่เหลือแต่ว่าบริษัทไหนจะแก้ปัญหาได้เร็วกว่ากันนินจาแวนตอบโจทย์ค่อนข้างสูงมากเพราะว่า แก้ปัญหาได้แบบเร็วมาก เร็วที่สุดเท่าที่เคยใช้บริการกับบริษัทอื่นมาเร็วมากอันนี้คือสิ่งที่ประทับใจน้องๆก็ happy พี่เมย์ก็ happy ลูกค้าก็ happy ได้รับของเร็ว ของหายได้รับการแก้ไขมันก็เลยประทับใจทั้งลูกค้าทั้งตัว ของเมย์เองคือผู้ใช้บริการของนินจาแวนอันนี้คือตอบโจทย์มากๆเราก็เลยไม่ได้กังวลอะไรเลยที่เคยมีปัญหามาก็คือตัดความกังวลตรงนั้นออกไปเลย บีบีช็อปไว้ใจนินจาแวนส่งกับนินจาแวนหมดห่วงค่ะ